วัดนี้วันที่5กุมภาพันธ์พุทธศักราช2568เป็นครั้งที่34วันที่34ที่ข้าพเจ้านายพุธิพัฒน์ปียขณาเศรษขอถวายเสียงสดสาธทายายพระสูรรธาปริศแ้ะมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาธรรมบูชาสงังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอ่อ ในขลาพระยชนะอย่าชยงชนะในบทสดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินบทที่1บทสดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรกวาลสูอัตตลาขัันตุเทวตาสัทธมามุนิลาชสาสุนันตุสคมกข,ขทางสเกกเ,กเมตีตะลูเปคิริสิขรา,าตาเถจะแตลิเขวิมานีทีเปเาารัฐเถจะคาเมตะลุวะนาคาเห็นเนตเทหาวัตถุกิเกเปยุมาจะยาตตุเทวชา,า,าลธารวีสมเมียยะข,ขันทพนาคาติสันตาทันิเกย,ยัง มุนีวาลาวัจจนาสาทั้งโวมสุนันตุธรรมะสาวนักกาโลอายมพัฒตาธรรมะสาวนักกาโลอายมพัฒตาธรรมะสาวนักกาโลอายมพัฒตาบทที่สองบทบูชาพรระัตนาไตอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะบทที่สามบทกับพรระัตนาไตอรหังสัมมาสัมพุทโธภคาวาอรหังภคาวาพุทธังภคาวาตังอภิวาเทมิ สวากาโตภควตาธมโมทำนับสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมามิบทที่สี่บทสวดนวัตกาสิทธิคาถานโมตัสสะภควโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภควโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภควโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดแป่สารณะมัต นะขมะนะปาถะพุทธังสันนันขจฉามิธรรมังสันนันขจฉามิสังฆังสันนันขจฉามิทุติยัมปีพุทธังสันนันขจฉามิทุติยัมปีธรรมังสันนันขจฉามิทุติยัมปีสังฆังสันนันขจฉามิตติยัมปีพุทธังสันนันขจฉามิตติยัมปีธรรมังสันนันขจฉามิตติยัมปีสังฆังสันนันขจฉามิบทที่6บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตติเมสันนังอัญญพุทโธเมสันนังวลังเอเตนะสัจเจนะ ส ena, mind, ัจวะเคน่าสธีมีหนตุสภะธานัตติเมสาระนังอัญญงธรมโมเมสาระนังวะลังเอเตนะสัจวะเคน่าสธีมีหนตุสภะธานัตติเมสาระนังอัญญงสังโฆเมสังโฆเมสาระนังวะลังเอเตนะสัจวะเคน่าสธีมีหนตุสภะธาบทที่7พุทธานุสติิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชัยจัลนะสัมปันโนสุขโตโลกะวิทูอนุตโตโรปุริสัชมาสารติสัทธาเทวานุตสารนุปุทโธภควาติ บทที่8ธรรมานุสติสวะขาโตภควตาธมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปะณยิโกปัจจังเวทิตาโพวินโูหีติบทที่9สังขานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาทิทฐงจัตตาริปุริสาโยคานิอัฏฐาปุริสาปุคะลาเอสาภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขีเนโยอัญชลีกัลลันิโยอนุตตะลาคุณยักขตังโลกัสติ บทที่10รัตนสูตรยานิถาภูตานีสมาคตานีภุมมานิวายานิวะอันตัลิเขสัพเพวภูตสัมสุมาณามภาวันตุอาโถปีสก,กจ,จสัสนันตุภาสิตังตัสามาหีภูตานิสาเมธาสัเพเมตังกะโลธมานุสิยาปชายะที่วาจะัตะโตจะหะลันติเยพาลิงตัสามาหีเนลขถทะอป,ปามัตตายังกินจีวิตตังอิทธาวาหูรังวาสาเคสุวายังวตัตตะางปณีตังนะโนสมังอัตถภิก ตถาคาตเณรีธรรมปีพุทธเทรัตนังปณีตงังเอเตนะสเตนะสุวัตถีโหนตุข้ยังวิราคาอนะอามาตาัตงังปณีตังญาตนะคามทักกายะมุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมเมนะสามัาธิกินจีีธทรงปีธรรมเมรัตนังปณีตงังเอเตนะสเตนะสุวัตถีโหนตุยามพุทธเสษโผปริวันนาอีสุจริงสมาธิมานันตาลิกัญญะมาหูสมาธนาเตนะสะโมนะวิชติ จิทรมปีทรเมรัตะนางปณีตังเอเตนะสตเจนะสุวัตถิโหนตุเยปุคละอัฏฐาสตังปะสัทถาจัตตารีเอตานิยุคานิโหนตีเตทักขิเนยยาสุขัดตัดสะวะสะสาวกาเอเตสุทินนั้นนิมหผลาอิธรรมปิสังเกตนัตนางปณีตังเอเตนะสตเตนะสุวัตถิโหนตูเยสุปยุตตามนัสสาท่านเฮนะนิกามิโนโคตมะ สาสานามหีเตปฏิปตาอามาตต์วิไคหะรัทามุทานิพุติงพุชมานาทีทำปีสังเครัตะนางปณีตังเอเตนะสัเจนะสุวัตถีโหนตุยะถินทักขีโลปะทาะวิงสิโตสิยาจะตุปพิวเตพิอสามปะกัมปิโยตาถูปะมังสป,ปุลิสังวะธามิโยอริยะสัจจานิอเวจจะปัสติอีทำปีสังเครัตะนางปณีตังเอเตนะสัตเจนะสุวัตถีโหนตุ เยอริยะสัจจานิวิภาวะยันติคัมพีละปัญเยนะสุเทสูเทสิตานิกินจาปีเตหนติผู้ผสัมปามตานาเตพภาวังอัธมะมาเทยันติจีท,ทาปีสังเครัะตะนังนปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุสหาวัตสัทสานาสัมปทายะตายสูธรรมาชาหิตาภาวันติสักกายาทิฐีวิจิกิจฉิตันจาศี ลับพัดตังวาปียัทธทีกินจิจะตูหาปาเย,ยคีจะวิปปมุตโตชาดจาพิฐานานิอภพาโภกาตุงอีทมปีสังเคตัตนางปณีตังเอเตนะสต,ตีนะสุวัตถิโหนตุกินจะปีสโสกรรมการโรติปาปาัก,กัางกาเยนะวาจายุทะเจตาสาวาอภาพาโภโสตสสะปฏิชาทายะอภพาพาัตตาทิทัปปัทสะวุตตาอีทมปีสังเคตัตนางปณีตังเอเตนะสตีนะส,ส,สุวัตถิโหนตุ ว่านปะคุมเพยยถาพุทธิตะเคคิมหานะมาเสปทามัสมิงคิมเหตาถูป,ปะมังธรรมะวะลังอเทสยัยทิพานะคามิงปารามังหิตตายะอีทมปีพุทธเทรัตนางปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติิโหนตูกะโลวะลัญยุวะละโทวะลาหะโลอนุตตะโลธรรมะวะลังอเทสยัยอีทมปีพุทธเทระตนางปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหนตูขีนังปูระนางนาวัง นัตถิสัมภวังวิระัตจะติตายาติเกภ้าสมิงเตขีนภพีชากาวิรุณหิฉันทานิพันตานิพันติทีลายถายามปาทีโปีทำปีสังเคตะตนนางปณีตังเอเตนสัสเจนะสุวัตถีหนตุยานีถาภูตานิสมาคาตานิภุมันนิวายานิวะอันตลิเขตฐาคตังเทวมนุสปูชิตังพุทธังนามาสามาสุวัตถีหนตุ ยานีถาภูตานีสมาคัตานีภูมมานีวายานีวะอันติเลเคตถาคตังเทวมนุสปูชิตังธรรมังนมัสสามัสสุวัตถีโหตุยานีถาภูตานีสมาคัตานีภูมมานีวายานีวะอันติเลเขตถาคตังเทวมนุสปูชิตังสังคังนมัสสามัสสุวัตถีโหตุบทที่11อาทานาทิยะปริต สัพพะโลคาวินิมุตโตสัพพาสันตาปวัติโตสัพพาเวระมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวะสัพพีติโยวิวัชชันโตสัพพะโลโควินาสตุมาติภวะวันตาลายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาธนศีลิสานิจังุทธาปจายโนจตตารโอธรรมาวัฒทันติอายุวันโนสุขังพลังบทที่12ออาทิตตะ อาทิตตะบาิยายสูตรเอวามสูตรตังเอกังสมัยังพระควาขายายังวิหารรติขายาสีเสสศทิงพิกุสหัสเสนาตัตลาขบพรควาพิกุดอมันเตสีสัพังพิกเวอาทิตตังกินจากพิกเวอัพางอาทิตตังจากขุงพิกเวอาทิตตังลูปาอาทิตตาจากขูวิญญาณนางอาทิตตังจากขูสัมผัสวอาทิตโตยามปีถังจากขูสัมภัสปัจญาอุปชัตติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามสุขขังวาตามปีอาทิตตังเกณนะอาทิตตังอาทิต ตังราคคินาโทสักินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชาลามรเนนะโสเกหิปุริเทเวหิทุเขหิโทมนะเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวะธามิโสตังอาทิตตังสัทธาอาทิตตาโสตาวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมผัสโสอาทิตโตยามปีถังโสตสัมผัสสัมผัสสัปัจยาอูปชาติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุขามาสุขังวาตัมปีอาทิตตังเกณะอาทิตตังอาทิตตังราคคินาโทสักินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชาลามะรเนนะ โสเกหิปนิเทวหิทุเขหิโหมนาเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวัฏามิคานังอาทิตตังคันธาอาทิตตาคานวิญญาณังอาทิตตังคานสภะโสอตทิตโตยมปีถังคานัมภะสปัจยาอุปชัติเวทะยิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกพมาสุขังวาตาปีอาทิตตังเกณนะอาทิตตังอาทิตเกณนะอาทิตตังอาทิตตังราคคินาโทสกินาโทหักคินาทายอทิตตังชาติยาชาลามะระเนนะสสเกหิปนิเทวหิทุกเกหิโหมนาเสหีอุปยาเสหิอาทิตตันติวัฏามิ ที่วหาอธิตาและสาอธิตาที่ว่าหาวิญญาณังอธิตังที่ว่าหาสัมพสโสอธิโตยปิดหางที่ว่าหาสัมภะสัพจยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุขามสุขังวาตัมปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคคินาโทสกินาโมหกินาอธิตังชาติยาชรามะระเดนาสุกหิปลิเทเวหิ ทุกเหตุโทมนัสเสีหิอุปยาเสหีหิอธิตตันติวาธามิกายโยอธิโตโคทัพพาอธิตากายวิญญาณางอธิตตังกายสัพพโสอทิโตยปิดทางกายะสัมภัสัพยาอุปชาติเวทัยิตังสุขขังวาทุกขังวาอทุกขามะสุขังวาตามปีอทิตตังเกณะอธิตังอธิตังราคคินาโทสักกินาโธหักกินาอาธิตตังชาติยาชลามาณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเหตุโทมนัสโธมานัสเสหีหิ มโนอาทิตโตยำทำธรรมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัพพะโสอาทิตโตยำปีถังมโนสัพพะสัจจยาอุปชัตติเวทายตังสุขคงว่าทุกขังว่าทุกังว่าสุขังว่าตามปีอาทิตตังเกณะอาทิตตังอาทิตตังลักคินาโทสักินาโมหกินาอาทิตตังชาติยาชลามะเนนะโศเกหิปนิเทเวหิทุกเกหิโทมัสเสหิ อุปยาเสหีอาทิตตันติวัดามิเอวังปัดสังวิกเวสุตตวาอริยะสาวโกจักขูปะสมิงปีนิพินทติรูเปสุปีนิพินทติจักขู่วิญญาณีปีนิพินทติจักสทัสัสัมผัสเสีปีนิพินทติยำปีถังจักขูสัมผัสสปัจญาอุปชัติเวทจิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุขามาสุขังวาตะสมิงปีนิพินทติโสตตสมิงปีนิปีนิพินทติสัเทสุปีนิพินทติโสตวิญญาณีปีนิพินท โสตสัมผัสเสปปีนิพินทัตติยำปิดทางโสตสัมผัสสัพปัจจญาอุปัชติเวทยิตังสุขขังวาทุกขังวะอทุกขามาสุขขังวะตัสมิปีนิพินติคานาคานานัตสมิปีนิพินติคันเทสุปีนิพินทติคานาวิญญาณีปีนิพินทตินิพินทัตติคานาสัมผัสเสสัมผัสเสปีนิพินทติยัำปีถังคานาสัมผัสสัพปัจญาอุปัชติเวทยยตังสุขขังวาทุกขังวะอทุกขามาสุขขังวะตัสมิ ยัปีนิพินทติละาเสสุปีนิพินทติที่ว่าหาวิญญาณีปีนิพินทติที่ว่าหาสัมผัสเสปีนิพินทติยมปีถังที่ว่าหาสัมผัสธสัพจยาอุปชติเวทายตังสุขังว่าทุกขังว่าอทุขมาสุขังว่าตาสมิงปีนิพินทติกายะสมิงปีนิพินทติโพทัพเพสุปีนิพินทติกายวิญญาณีปีนิพินตินิพินทติกายะสัมผัสสัมผัสเสปีนิพินทติยมปีถังกายะสัมขันธ์สัพินติ มณสมิงปีนิพินทติทมเมสุปีนิพินทติมโนวิญญาณปีนิพินทติมโนสัมพัสเสปีนยเพียมณนิพินทติยำปีถังมโนสัมผัสสปัจยาอุปชัตติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุขามาสุขังวาจะสเมิงปีนิพินทตินิพินทางวิรชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตาสมีติญานังโหติขีนาชาติวุตสิตังพามาจาริยังกัดตังกัลลนียังนาปลังอัตถัตตาญาติ ปชานาตีติอิอทะมะโวจะภพัควาอัตตะมะนาเตภิกขุพัควาโตภาสิตังอภินันทุงพิมัสมีนจัปปะณเวยาการณสมิงหัญญะมาเนตัสสะภิกขุสะหัดสัตสะอนุปาทายะอาสะเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติบทที่13อนัตตลักคณะสุดตังเอวามสุดตังเอกังสม,มยังพะควาพาลานสิยังพะ วิหารติอิสิปตเนมิคทาเยตตะลัโขภควาปจาวะขีเยพิขูอามันเตสีลูปังพิขเวอานัตารูปังจหิดทางพิขเวอนัตอาตาอหาวิานะยิทังลูปังอาพาทายาสังวัตเตยรับเพถาจารูปเอวังเมลูปังโหนตูเอวังเมลูปังมาโหสีติยสมาจากโคพิขเวลูปังอานัตตาตัสมาลูปังอาพาทายาสังวัตตินาตะลัพติลูปีเอวังเมลูปังโหนตูเอวังเมลูปังมาโหสีติเวทนาอานัตวาทนาจหิดทางพิขเวอัตตาอหาวิสษณ นายิฐทางเวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะรับเพธาจะเวทนายะเอวังมีเวทนาโหตุเอวังมีเวทนามาโหสีติยะสมาจากโผพิกเวเวทนาอนัตตาตสมาวิเวทนาอาพาทายะสังวัตเตยสังวัตตินตจลพัตติเวทนายะเอวังมีเวทนาโหตุเอวังมีเวทนามาโหสีติสัญญาอนัตตาสัญญาจะหีทางพิขเวอัตาอหวิสันนายิฐทางสัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะรับเพธาจะสัญญายะ เอวังมีสัญญาโหดตัวเอวังมีสัญญามาอาโหสีติยสมาจักโผพิขเวสัญญาอนัตตาจัดสมาสัญญาอาภาทายสังวัตตินจะรับพัตติสัญญายะเอวังมีสัญญาโหดตัวเอวังมีสัญญามาอาโหมาอาโหสีติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหีทางพิขเวอัตาอาหิวิสังสุยยิทางสังขาราอาภาทายสังวัตเตยยุงรับเพทาจะสังขารลสุเอวังมีสังขารา โหตูเอวังเมสังคารามาอาเหสุนติยสมาจากโขพิขเวสังคาราอนัตตาตสมาสังคาราอาภาทายสังวเตสังวตตันตินตตลพัติสังคาเลสุเอวังเมสังคาราโหตูเอวังเมสังคารามาอาเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจ่หิดทางพิฆเวอนัตตาอาพาวิสะนัยทางวิญญาณังอาพาทายสังวัตเตยญาลเพทถ้าจะวิญญาณในเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโอสีติยจสมาจักโผพิฆเววิญญาณังอนัตตาตัดสมาวิญญาณังอาพาทายสังวัตตินัตตลพติวิญญาณในเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังอมาโหมออกมาโหสีติตังกินมัญญะถัดพิฆเวลูปังอันนิจจงวาอนิจจงวาอนิจจงวาติ อนิจจ pues fiz ังพันเตยามปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยามปานานิจังทุกขังวิปริณามะธรรมังการังนุตังสามนุตปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามะสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญัตถาภิกขเวเวทนาวิจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยามปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยามปานานิจังทุกขังวิปริณามะธรรมังการังนุตังสามนุตปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามะสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญัติถาภิกขเวสัญญานาิจาวาอนิจาวาติอนิจจพันเตยปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยปานานิจังทุกขังวิปุลิมรามะธรรมันกัลังนุตังสามนุตปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมีเอโสมีอัตตาติโนเหตตังพันเตตังกิงมัญญัตถาภิกขเวสังขารอนิจาวาอนิจาวาติอนิจจพันเตยปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังัน พัมเตยำปานานิจจังทุกขังวิปริณามะธรรมังการังนุตังสามนุ์ปัสตุงเอตังมะนะเอโสหะมะสมีเอโสมีอัตตาติโนเหตังพันเตตังกินมัญญาถาภพิคเววิญญาณังนิจจังวาอณิจาวาอนิจังวาติอนิจังพันเตยำปานานิจจังทุกขังวาตังสุวาตังวาติทุกขังพันเตยำปานานิจจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกาลังนุตังสามนุตปัสตุงเอตังมะมะเอโสหะมะสมีเอโสมีอัตตาติโนเหตังพันเตตัมาติ มาตีหาพิกเวยังกินจิลูปังอตีตานาคตาปจุบันนางอนัตตังวาพะหิทธาวาโอราลิกังวาสุขูมังวาอีนางวาปณีตังวายันทูเรสันติเกวาสัพพังลูปังเนตังมะมะเนโธหามาสมานะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมปัญญายะ ท่านทัพพังยากาจิเวทนานอตีตานาคตาปจุปนาอนัตตาวาระขิตทาวาโอลาลิกาวาสุข so ุมาวาหีนาวาปณิตาวายาทูเรสันติเกวาสภาทิเวทนาเนตังมะมะเนโสหะมะสมินะเมโสอัตติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมปัญญายะท่านทัพพังยากาจิสัญญาอตีตาาคตาปจุปนาอนัตตาวาระขิตทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายาทูเรสันติเกวา สภาสัญญาเนตังมะมะเนโสหมะสมินาเมโสอัตาติเอวะมีตังยะถาภูตางสม,มปัญญายะทานทพังเยกาจิสังคาราอาตีตานะคะนาคะตาปจุปันาอนัตตา,ตา,ตา,ตาวาภิหิตาวาโอลลิกาวาสุข,ขุมาวาหีนาวาปณีตาวาเยทูเลสติเกวาตะเพสังขาราเนตังมะมะเนสโสหมะสมินาเมโสอัตา,าติเอวะมีตังยะถาภูตังสม,มปัญญายะาทันทพัง ยังกินจีวิญญาณังอัตติตานาคะตาปจุปันนางอนัตตังวาพระหิทธาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาพีนางวาปณีตังวายันทูเลสันติเกวาสัพพังวิญญานางเนตังมานะเนโสหามัสมินะเมโสอัตติเอวเมตังยะถาบูตังสมะปัญญายะท่านทพังเอวังปัสสังวิกเวสุตตะวะอริยสาวะโกรูปสัมิงปีนิพินทติเวทนายายะปีนิพินทติสัญญายะปีนิพินทติสังคาเลสุปีนิพินทติวิญญาณังสมิงปีนิพินทตินิ กินทางวิราชาติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติยานางโหติขีนาชาติวุตสิตังพามาตริยังกัตตังกระณะียังนาปรังอัฏฐา,ายาติปะชานาตีติอินทามะโวจะกภะคะวาอัตมะนาปจวัคขียาพิกขูภะคะวะโตภาสิตังอพิพินันทุงอีมัมสมินจปะปะนะเวยากระณะสมิงพัญญามเนปจวัคขียานางพิขูนางอนุอาป,ปาทายะอ,อ,อาาสะเวหิจิตานิวิมุตจิงสูติ